กรี๊ดแตกสองหนุ่มสาวที่ฮอตสุดแห่งยุคเตรียมร่วมงานกันครั้งแรก เอ๊ยยังไงยังไง อยู่ก็มีภาพของสองดาราคนดังระดับตัวท็อปของประเทศไทย อย่างไบร์ท วชิรวิชญ์และเบลล่ารานีถ่ายภาพเดียวกัน ในขณะที่เฟรมภาพก็มีนักแสดงอินเดียร่วมอยู่ด้วย ซึ่งแฟนๆชาวเน็ตต่างก็คาดว่าไบร์ทและเบลล่าอาจจะกำลังมีงานบางอย่างด้วยกัน เพราะจากภาพคล้ายกำลังเวิร์กช็อปกันอยู่ ซึ่งลือกันแว่วๆมาว่าจะเป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่เล่นคู่กันนั่นเอง อย่างไรก็ตามคงต้องรอความชัดเจนกันอีกครั้ง